ใกล้จะเมษาใกล้จะสงกรานต์กัน เราหาลำโพงมาปาร์ตี้กันไหม
Burn down รอบเธอให้เป็นรูปโดนัท no สน no care no เบรก no clutch เกียร์อัตโนมัติ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันนะครับ วันนี้เราอยู่กับลำโพง Soundcore Rave ในรุ่น 3S กันนะครับ ซึ่งลำโพงตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเอาใจถูกใจสายปาร์ตี้แน่นอนนะครับ เพราะว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วมีไมโครโฟนมาให้ถึง 2 ตัวด้วยกันนะครับ แล้วเท่านั้นยังไม่พอ ช่วงนี้คนสายปาร์ตี้กันเยอะใช่ไหมแล้วเวลาแบบเราจะหาเพลงจาก YouTube เราจะหาเพลงจากโลกออนไลน์ต่างๆเนี่ยมักจะไม่มีเวอร์ชันคาราโอเกะแต่ลำโพงตัวนี้มันสามารถตัดเสียงแบบ AI ได้ครับ ตัดเสียงได้ยังไงนี่ครับผมเปิดเลยครับ ไม่สนิทบิดหมด อันนี้เป็นเพลงใหม่ที่เรียกว่ายังไม่มีเวอร์ชันคาราโอเกะนะครับ เราจะสามารถ sync กับทีวีแล้วเปิดเข้าไปที่ลำโพง แล้วผมจะปิดระบบตัดเสียงออก
ที่ได้มาไกลๆเธอจะไปที่ได้มาไกลๆสัญญา
แล้วตัดเสียงผ่านไมค์ได้เลย
รับรอง
อ้าวงงอะดิทำไมผมอยู่ดีๆตัดเสียงได้ เพราะว่าตัวนี้คือเอาใจแบบสายปาร์ตี้มากนะครับ ตัวไมโครโฟนที่เขามีให้เนี่ยเขาจะมีให้มา 2 อันอยู่ทางด้านซ้ายกับด้านขวาเหน็บอยู่ในตัวข้างลำโพงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไมค์ของเขาเนี่ยมันจะมีเรียกว่าลูกเล่นตัดเสียงคนร้องนะครับ โดยใช้ระบบ AI ที่เราสามารถตั้งได้ถึง 4 ระดับ คือถ้าเรากด 1 ครั้งมีไฟติด 4 เม็ดเนี่ยหมายความว่ามันจะตัดเสียงร้องแบบ 100%นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติคุณอยากจะให้แบบมีเสียงร้องเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยกดไปอีก 1 ครั้งไฟเหลือ 3 เม็ดเสียงร้องก็จะเพิ่มดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น จนถ้าสมมติไฟดับทั้งหมดก็จะเป็นเพลงแบบต้นฉบับ เดี๋ยวผมจะลองทีละระดับให้ฟังกันดูครับ อันนี้คือระดับที่ 4 อันนี้คือระดับที่ 3 จะได้เริ่มได้ยินเสียงร้องนิดๆ 2 เม็ด
เจ็ดลูก6 7นี่4วาวยัด7
1 เม็ด
ก้อนบิดสุดน้องซอส
แล้วก็แบบปกติ
บ้านไม่โครงไก่อะไรใส่สุด
นี่แหละครับ คือฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าเจ้าตัว Soundcore Rave 3S ตัวนี้มันทำได้นะครับ ก็คือเราสามารถปรับได้อิสระเลยว่าเราต้องการให้แบบมีเสียงนักร้องเล็กน้อยหรือว่าไม่มีเสียงนักร้องเลยนะครับ หรือว่าจะให้มันเป็นเวอร์ชันปกติ แล้วก็ใช้งานง่าย เพราะว่าเวลาเราปาร์ตี้จริงๆอ่ะเราขี้เกียจเดินไปที่ลำโพงเพื่อมานั่งกดปุ่มคำว่า AI Voice Remove นึกออกใช่ไหมเราก็อยากจะร้องบางทีแบบเพลงนี้เราร้องไม่ค่อยได้เราก็ปรับที่ตัวไมโครโฟนเพื่อให้แบบเราได้ยินเสียงนักร้องจริงๆนะครับแล้วก็ลำโพงตัวนี้ผมบอกก่อนเลยนะครับเขาเป็นลำโพงแบบไร้สายนะครับที่มีแบตเตอรี่ถึง 4,900 มิลลิแอมป์ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยเล่นได้ 12 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จ 6 ชั่วโมง ซึ่งเขาจะใช้พอร์ตการชาร์จเนี่ยเป็น USB Type C นะครับผมพามาดู ปุ่มฟังก์ชันด้านบนก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนของเขาเนี่ยจะมีปุ่มปรับ volume นะครับที่เราสามารถปรับ volume ความดังของไมโครโฟนเราได้แบบอิสระนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้เพื่อเพิ่มเสียงลำโพงแล้วก็ลดเสียงลำโพงได้ แล้วก็ในส่วนไมโครโฟนเวลาที่เราร้องเพลงเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาปรับที่ตัวนี้นะครับ เราสามารถปรับในส่วนของตัวไมโครโฟนตรงนี้ได้เลยเขาจะมีเครื่องหมายบวกกับลบ ตัวนี้เป็นการเพิ่มเสียงไมค์กับลดเสียงไมค์ไม่ใช่เพิ่มเสียงลำโพงนะครับเขาจะแยกกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับเขาจะมีเหมือนกับปรับเสียงความคมชัดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับให้เป็นแบบแนว Echo นิดๆ หรือว่าไม่ Echo เลยให้เป็นมิติเสียงทั้งหมด เราสามารถปรับได้ที่ตัวฟังก์ชันตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีปุ่มสำหรับการเปิดปิดลำโพง ปุ่มบลูทูธนะครับที่เราสามารถ pairing กับอุปกรณ์อะไรก็ได้ เขาจะใช้เป็นแบบบลูทูธ 5.3 นะครับ แล้วก็ตัวฟังก์ชันตรงนี้จะมีทีเด็ดนิดนึง คือลำโพงตัวนี้เป็นสายปาร์ตี้ชอบเบสกันใช่ไหมก็จะมีตัวปุ่มเบสครับ กดทีปุ๊บเสียงเบสจะ boost ขึ้นมา
And on and on we'll go.
และถ้าสมมติอยากจะให้ปาร์ตี้มันสนุกมากยิ่งขึ้นเนี่ย ซื้อ Soundcore ตัวเดียวมันยังไม่สะใจครับ คุณสามารถซื้อ 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว และให้ลำโพงเนี่ยมัน sync กันแบบไม่มีอาการ delay เลยได้นะครับ โดยการที่แบบเราลำโพงมาวางต่อเรียงกัน แล้วเรากดปุ่มตรงกลางตรงนี้ครับเขาจะสามารถ sync ลำโพงตัวนี้ให้เป็นแบบลำโพงซ้ายขวา ถ้าสมมติมี 4 ตัวก็ sync ร่วมกัน 4 ตัว แล้วลำโพงจะไม่มีอาการ delay เลย แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นปุ่มสำหรับตั้งค่าไฟนะครับนี่ก็จะมีโหมดไฟ RGB ซึ่งเราสามารถปรับโหมดไฟต่างๆ ได้ว่าเราอยากให้เป็นไฟรูปแบบไหนไฟรูปแบบต่างๆ ได้ เอาตรงๆนะ ครั้งแรกที่ผมได้ลำโพงตัวนี้มา ผมเห็นโลโก้ Soundcore แล้วผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะนี่มันลำโพงของตอกตอกหรือเปล่า <laughs> โลโก้จะค่อนข้างคล้ายกันนะครับ ก็อันนี้เป็นโลโก้ของทาง Soundcore แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงตัวนี้กำลังขับ 200 วัตต์ โดยเขาจะแบ่งเป็นลำโพงดอกที่เป็น full range เนี่ยจำนวน 3 ตัวด้วยกันเป็นลำโพง 2.5 นิ้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว subwoofer ด้านล่างตรงนี้ครับ ที่เป็นแบบ 6.5 นิ้ว คือให้กระหึ่มแบบกระหึ่มอ่ะผมใช้คำพูดว่ากระหึ่มเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังของตัวลำโพงตัวนี้ครับเขาจะมีช่องที่สามารถเสียบ port ต่างๆ ได้นะครับเขาจะมีตัวปิดตัวนี้เอาไว้อยู่ พอเราเปิดออกมาปั๊บนะครับ จะมีช่องสำหรับการปรับ gain ของตัวลำโพงนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับการต่อตัว Sound Plug-in เข้าไปนะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จที่เป็น USB Type C มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้นะครับสำหรับไมโครโฟนหรือว่ากีตาร์ก็ได้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์นะครับที่สามารถปรับโหมดได้ว่า เฮ้ย เราต่อไมโครโฟนเข้าไปหรือว่าต่อเป็นกีตาร์เพื่อให้มันรู้ได้นะครับ นี่ก็จะมีพวกช่องต่างๆ ในการเชื่อมต่อ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีฝาปิดนะครับ เป็นฝาปิดยางเพื่อกันน้ำได้นะครับ แน่นอนเวลาเราปาร์ตี้เนี่ยสายเมาใช่ไหมน้ำหกใส่โป๊ะไม่ต้องกลัวพัง ตัวนี้รองรับมาตรฐาน IPX4 นะครับ ซึ่งลำโพงตัวนี้เราสามารถยกย้ายไปที่ไหนก็ได้ เขาจะมีที่จับตรงนี้นะครับ ตัวลำโพงไม่ได้หนักมากมายนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่แค่ประมาณ 10.48 กิโลเท่านั้น แล้วเอาจริงๆ ตัวลำโพงตัวนี้มันไม่ใช่เอาไว้ใช้ปาร์ตี้ได้อย่างเดียว เวลาที่ผมพูดอย่างเงี้ย เสียงมันจะดูพุ่งไปตรงกลาง ดูพุ่งไปข้างหน้าที่ตัวกล้องใช่ไหมครับ แต่เขาจะมีอีกหนึ่งโหมดครับที่เรียกได้ว่าสามารถเอาลำโพงตัวนี้ต่อเข้าแอปพลิเคชัน แล้วจับลำโพงนอนครับปั๊บ เขาจะมีโหมด Spatial Audio นะครับผมที่อยู่ทางด้านล่างนะครับ ถ้าเรากดเปิดปั๊บเนี่ย มันจะขึ้นคำเตือนก่อนเลยว่า คุณจะต้องวางลำโพงเป็นแนวนอนแนวนี้นะครับ แล้วพอกดไปปั๊บเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วิในการสลับโหมด แล้วมิติเสียงเนี่ยจะเป็นแนวกว้างมากกว่าเดิมทำให้เหมือนกับว่าเวลาเราไปข้างนอกเราอยากจะ phone เราอยากจะอะไรต่างๆ ให้เสียงมันกว้างเนี่ยเราสามารถเปิดโหมดตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ในตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเขาจะมีการปรับลำโพงได้นะครับ เพิ่มลดเสียงต่างๆ หรือจะเป็นโหมด AI นะครับ เป็นตัว AI Voice Remove นอกจากการที่เราจะปรับตัวลำโพงแล้วเนี่ย เราสามารถปรับผ่านตัวแอปพลิเคชันได้ก็เราสามารถลากหลอดในส่วนของตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะปรับ Equalizer ลำโพงตัวนี้เนี่ยก็มีโหมดในการปรับ Equalizer บนแอป Soundcore ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เสียงเบสของเขาเนี่ยมีความถี่ตั้งแต่ 40 เฮิร์ตซ์จนถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ด้วยกัน โอ้โห อันนี้คือว่าคุณสามารถเอาไปเล่นได้แบบสบายๆ หรือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยพี่เสียงมันโอเคแล้ว ผมอยากจะแบบปรับเปลี่ยนโหมดไฟหน่อยในแอปพลิเคชันครับด้านล่างเขาจะมีตัวคำว่า Light นะครับ ตัวนี้ถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันจะมีการปรับโหมดไฟได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ ก็จะเป็นแบบ Hex นะครับ เราสามารถปรับได้ทั้งหมด 20 แบบด้วยกัน แล้วเรายังสามารถตั้ง sync กับเพลงได้ด้วย อันนี้ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายปาร์ตี้เนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอน เอางี้ เดี๋ยวเราลองไปร้องเพลงกันดูดีกว่าว่าเสียงมันจะตัดกันได้อย่างไรบ้างไปชมกันครับ
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเดินนานแค่ไหนแต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา เพลงนี้ยังทุ่มในใจ
อ่ะเป็นไงลำโพงตัวนี้ใช้ได้เลยใช่ไหมครับ ราคาของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แพงจนเกินไปเพราะว่า Soundcore ผมเคยรีวิวพวกหูฟังอะไรต่างๆเนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 12,990 บาทด้วยกันนะครับ บางคนอาจจะว่าเฮ้ยหมื่นเลยเหรอพี่ ผมขอพูดอย่างนี้ให้ ถ้าสมมุติคุณไปเทียบกับแบรนด์เจ้าตลาดแบรนด์ตัว J แล้วกันนะครับเขามีกำลังขับอยู่แค่ 100 วัตต์นะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยชาร์จ 1 ครั้งใช้ได้แค่ 6 ชั่วโมง แต่ตัวเนี้ยได้ 12 ชั่วโมงนะครับ ตัวซับวูเฟอร์ตัวนั้นเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะอยู่ประมาณ 5.25 นิ้ว ตัวนี้เนี่ย 6.5 นิ้วนะครับ และตัวนั้นขายราคาอยู่ประมาณ 14,900 แต่ตัวเนี้ย 12,990 บาท ดังกว่าแบตนานกว่าซับวูเฟอร์ใหญ่กว่า ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าสายปาร์ตี้น่าจะถูกใจแน่นอน ก็สำหรับวันนี้ทางผมนพ XCVT ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ รอบหน้าจะมีปาร์ตี้ เอ้ยไม่ใช่รอบหน้าจะมีรีวิวอะไรอีก รอติดตามชมแล้วกัน สวัสดีครับ